เตยล่าแล้วพี่น้องเจ้าหน้าที่ให้เวลาส่ำนี้
นี่ล่ะพี่น้องกันทางนี่เอาเจ้าแล้วเราตีคลิป เอา
มันยังบ่ฮอด3 นาทีเลยแม่
บ่เอาถอดชุดอย่าบ่เกี่ยวกัน
บ่ จักแล้วบ่แม่นว่าสิเว้าต่ออยู่ก็ตื่นคนตีกันแม่เนาะ นี่แหละฉากแรกออกไปจังซี่ล่ะ
โอ้โอ้ อย่าดึกหยังขอมาเด้อ
ที่
จนเราบ่มีสมาธิบ่มีสมาธิจะไปใจหลงแมว หลงเพลง
พี่น้องฝากกดติดตาม
เขาเจ้าธรรมดาอยู่ดิ
แฟนเพจ
คนตีกันเพิ่นก็หัวเฮียนๆอยู่แม่
ของแม่แดงน้ำเด้อค่ะ
ทางนี่มันเป็นธรรมดา
เพจอะไรนะแดงพรธิตาแฟนเพจ
เหมือนเทวดาน้อยอ่ะ
แดงพรธิตาแฟนเพจ
เหมือนเทวดาอีหลีใส่ชุดนี้แหมต้องเล่นเป็นพระอินทร์
เรื่อง ชุดสีทองเนาะ
บ่เป็นพระอินทร์อย่างก่อนเทพบุตรเทพดาดิ
เขาจะว่า
ของแม่มีสีทองอยู่แม่นบ่ชุดแม่
คิดยากอยู่ปีหน้าเขาสิเล่นเรื่องใด
อ้าว
แต่ว่าเขาก็มีสองเรื่องอันเพิ่นเขียนมาอยู่ดอกว่า
มีสองเรื่องอ๋อ
ไก่ทองชาละวันหาละคนผันว่าอย่าไปลำเรื่องนิทานเถอะมันสิยาก
เนี่ย
อ่า
เขียนบ่เป็นแหมอันเลี้ยงอันบ่เป็นคิดอยู่ในมีอยู่เด้แต่ว่าเลี้ยงอันนี้บ่เป็น
เราก็มี
ตั้งชื่ออิหยังก็บ่เป็น
สองเรื่องเอาไว้ลำ
แล้วสิเขียนเรียง
ปีหน้า
เปลี่ยนเวลา
มาว่าจั่งใด
ห้างสิฟ้าวบ่
เฮาไปอั่น เออแม่งไปลำบ้านนั้นหลายๆเทื่อเฮาก็พอได้ลำเปลี่ยนค่ะพี่น้อง
ว่าให้อาจารย์
เขาจะบ่ทันแล้วอยู่
ฉันแล้ว
ตอนนี้เพจแม่ก็
แล้วมาสอบ
ผู้ติดตามใกล้ครบ10,000แล้วติดตามเพจแม่แดงพรธิตาด้วยนะคะพี่น้องพิมพ์เข้าไปแดง
มา
เล่นแคน
พรธิตาแฟนเพจ
เล่นแคนจัก10ฉากนี่แหละ
เออเอาส่ำนั้นล่ะ
ฮะ
จิบฉากเดียวออกเบิดซุคนเลยบ่ต้องไปรอ
เขียน อ๋อ
อืม
แม่นบ่
ออกแต่ที่แรก
เออ
เออออกได้ที่แรกเลยบ่ต้องมารอว่าผู้นั้น
เบิดโลดว่าติ
อันนี้แม่เพ่นกับบที่นกรรุ่น
รุ่นทุกมื้อ
ฮอดจากเข้าบ่
ไม่ใช่เล็กเก๋รุ่น
เขาสิตีกันลาดจากเข้าบ่เพิ่นมา
ไม่สวยอีหลีว่ะสุดนี้แหม
ไอ อืม
ลายนี้จริงๆอ่ะคนอื่นบ่มักเด้เห็นที่ ลายนี้แต่เอื้อยเห็นนี่ก็ว่าเพิ่นว่า
มันปักดินหลายมันก็เลยค่ายบ่ค่าย
บัดเอามาใส่แล้วมันงามแหม
จากบ่รู้แต่ว่า
บ่
มันปักดินหลาย
ผ้าอันนี้มัน
ค่าย
อยู่เด้นี่
ไข่นี่ผ้าอันนี้มันไข่เออ
เด้ ค่ายบรรลุนสิได้ใส่ฮอดเสื้ออัน
ใส่เสื้อ
บอดี้สูทพู้นเด้
ดำก็บ่ได้
อย่าว่าบอดี้สู
ใส่บอดี้สูท
ใส่เสื้อ
อ๋อ
จั่งใดมันคับไอ้มันอันนี้
อ๋อ เออเออ
อิหยัง
อีกเนาะบัด
โอ้โห โอ้โหไว้
อ๋อ
เอาครับครับครับ087 ครับ
เอ้า
แม่มาฝากเพจทำแม่
กินเกียรติไปใส่ ฮะ
ย่างไปก็ย่างไปเลยก็บ่ปิดคลิปเด้
ฉันลืมฉันเห็นเธอ
ฉันลืมไป
ฉันตื่น ฉันตกใจแม่
เอาฝากทั้งสองเครื่องเลยนี่ เว้า ฝากในเด้อค่ะเดี๋ยวดอกฝากเจ๊แดงคนเดิมหน่อยนะคะ
หัวหน้าว่าช่องแดงใจใบ
เออ
ฝากด้วยนะคะ
เออ
ฝากช่องแดงพรธิตาแฟนเพจ
เออ
ที่แรกมันเป็นแฟนคลับแต่ว่าเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนชื่อเพจแล้ว
เปลี่ยนให้มันจำง่ายๆเป็นแฟนเพจเหมือนคนอื่นไหมมันจะได้ง่ายๆนะ
เออแมน
มันจะไม่ได้สับสน
พี่น้องกับพิมพ์เข้าไปภาษาไทย โทรศัพท์อยู่นี่ค่ะ
ขอไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์เลยเด้อพี่น้องใกล้แล้วค่ะเหลืออีกแค่พันนิดๆค่ะก็จะถึงหมื่นแล้ว
ค่ะไปแล้วพี่น้อง ติดตามให้แม่ด้วยนะบ๊ายบาย